นะ ในบางบางเรื่องผมอาจจะไม่รู้ นะ
เอ็นซี โอลำกี่บาทได้พี่
อย่าง ทอดแหผมทอดแหไม่เป็นเลย ลูกชาวนา ทอดแหไม่เป็นนะครับก็ อันนั้นเล่าสู่กันฟังนะครับนะเป็นประสบการณ์ของพี่น้องชาวว่าวที่ที่ผมก็รับฟังมานะครับว่า ว่าวที่สร้างมาไม่เกินสองปียังดีนะครับยังดีแข็งแรงถ้าเกินสองปีเข้าปีที่สาม ไอ้ตรงทนังมันตรงตรงปล้องมันอ่ะตรงลำปล้องมันก็จะผุพังไปด้วยนะครับถึงเราจะจะรมควันนะครับจะเผาอะไรนะเผาเผาไฟเนาะพี่เนาะ เผาไฟรมรมรมควันรมไฟเนาะ มันก็ผุพังนะครับนั่นเป็นไม้ไผ่นะครับ คือทุกชนิดนะครับ พลาสติกเหมือนกันครับ ไม่ว่าเป็นอะไรนะเข้าปีที่สามเนี่ยผุพังนะครับถ้าซื้อมาแพงไหนๆก็เริ่มผุนะครับเริ่มกร่อนเป็นธรรมชาติหินยังกร่อนใช่ไหม <laughs> หินโดนน้ำยังกร่อนนะครับนะเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับธรรมชาติมันสร้างมาและก็ผุพังไปตามธรรมชาติสิ่งใหม่ก็เกิดมาทดแทนนะครับ นะพวกเราเดี๋ยวตาย มีน้องใหม่ก็เกิดขึ้น <laughs> เป็นธรรมชาตินะครับเป็นสัจธรรมของโลกของมนุษย์ทั่วไป ประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องชาวว่าวยักษ์นะครับ นะนำว่าวยักษ์ของท่านมานะจัดเรียงเลยนะครับจัดเรียงเลยนะครับ ว่าวยักษ์จัดขึ้นทีละลำทีละลำส่วนลำดับหมายเลขนั้นนะครับก็อยู่ที่ท่านมาความพร้อมนะครับเราไม่กำหนดเจาะจงว่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับ นะอาจจะเป็นยี่สิบแปด สามสิบ อย่างนี้หรือก็มาหนึ่งแล้วแต่นะครับท่านท่านพร้อมเราก็ให้ขึ้นนะครับ ท่านพร้อมให้ขึ้นนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะพี่น้องชาวว่าวยักษ์นะที่เคารพรักทุกท่านนะครับนำว่าวของท่านมา มายังจุดที่จะปล่อยตัวว่าวยักษ์นะครับขอเรียนเชิญนะครับ ตอนนี้มีหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับนะห้าลำห้าตัวนะครับนะ เชิญนะครับเชิญนะครับว่าวยักษ์นะครับ มาวิ่งแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะครับวิ่งแข่งขันอีกรอบหนึ่งนะครับ
โอ้เปิ้ลเขามาแล้ว
ขอเรียนเชิญนะครับขอเรียนเชิญนะครับ ถ้าว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าว่าพูดถึงกฎเกณฑ์กติกานะครับ เขากำหนดหมายเลขหนึ่งสองสามเนี่ยคือต้องวิ่งหนึ่งสองสามนะครับนะต้องวิ่งหนึ่งสองสามเพราะว่า เรามีกติกาว่าเบ้าที่หนึ่งต้องวิ่งที่หนึ่งเบ้าที่สองวิ่งที่สอง มันเป็นลำดับนะครับเป็นลำดับนะตามหนึ่งสองสามนะครับไม่งั้นเขาจะมีจำนวนนับได้ยังไงนะครับนะถ้าเกิดหมายเลขที่สิบวิ่งก่อนนะเลขที่สิบแปดวิ่งก่อน แล้วก็มาที่หนึ่งหรือมาที่สามที่ห้านะครับ <laughs> ว่าวโคกเจริญนี่เป็นของอะไรนะมาเลบ่ ครับ <laughs> ลายมาเลนะครับ ก็ ก็ไม่เป็นไรนะครับมาก่อนมาหลังนะครับ มาก่อนมาหลังนะครับตอนนี้เราเราพูดถึงความพร้อมของว่าวนะครับถ้าท่าน หมายเลขหนึ่งยังไม่พร้อมเราก็ไม่ว่าอะไรนะครับนะพี่น้องชาวว่าวเข้าใจกันนะครับเข้าใจกัน นะเราเปิดโอกาสให้ท่านได้วิ่งนะครับ เปิดโอกาสท่านได้วิ่ง ส่วนคะแนนอันนั้นนะครับอยู่ที่ ที่ว่าวนะครับอยู่ที่ว่าวนะครับอยู่ที่ว่าวของท่านนะครับ ว่าท่านเป็นอย่างไรนะครับ
จะไปนั่งดูตรงไหน
ว่าวจะทำให้ท่านได้ที่หนึ่งหรือเปล่านะครับผมไม่ทราบนะครับ วิ่งไปแล้วก็ ก็สบายนะขึ้นอย่างสวยงามนั่นแหละนะครับ นะเมื่อวานพี่น้องชาวว่าวยักษ์ได้เห็นแล้วนะครับ ว่าว่าวยักษ์ของเรานะขึ้นขึ้นสวยงามนะครับขึ้นสวยงามเป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกนะครับเป็นปีแรกที่ที่ว่าวยักษ์ของเรานั้นขึ้นอย่างสวยงามตลอดระยะเวลาที่มาแข่งตรงสนามตรงนี้นะครับ ปีนี้เป็นปีที่หนึ่งจริงๆนะครับเป็นปีที่หนึ่ง ที่ว่าวแอกยักษ์ขึ้นอย่างงามนะครับเพราะทุกครั้งที่ผ่านมานะครับว่าวแอกขึ้นไปปั๊บ วิ่งนักวิ่งนะครับนักวิ่งวิ่งจนเหงือกแหกนะครับ วิ่งเกือบตายอ่ะพูดง่าย วิ่งเกือบตายว่าวยังไม่ขึ้นนะครับใช่ไหมครับพี่น้อง ใช่ <laughs> วิ่งเกือบตายนะผมมาดูทุกปีผมผมอาจจะพูดกับพี่สิงห์นะครับอาจจะพูดบ้างไม่พูดบ้าง ผมจะดูตลอดว่าผมเป็นกรรมการอยู่นี่ตลอดนะครับตลอดตั้งแต่ ยกเว้นปีปีเดียวปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้าครั้งแรก สมัยนั้นเราเป็นหนุ่มอยู่ เป็นหนุ่มอยู่ยังไม่เป็นครูบาอาจารย์ ผมยังไม่เป็นครูบาอาจารย์กับเขา ผมก็ไปดูว่าวนะกับผู้สาวแน่ใจจะสนามเตอร์ <laughs> สนาม เราเป็นผู้หนุ่มเนาะเออ
โรบอท
หนุ่มกรีกรีขี้ไล่ขี้ไล่ขาตรงๆเนี่ย ไม่กระเบนไกลตีเนาะ อันนั้นคือนั่นนะเราสู่กันฟังเนาะ สมัยเราเป็นเป็นหนุ่มแล้วก็ไปเที่ยวที่เอ่ออะไรนะ อ่างจระเข้เนาะ
มีอะไรอ่ะป้าเปิ้ล
ครั้งแรก ครั้งแรก
คืออะไรเหรอตั้งหม้อ
แถว ตรงนั้นนะครับ
ให้ป้าเปิ้ล
พื้นที่ตรงนั้นสมัยนั้นนะ
ตั้งหม้อใช่ไหม
เขายังไม่ขายกันนะยังไม่ขาย พอสุดท้ายมาแบ่งปันกันขายได้ยังไงผมก็ยังงงอยู่นะผมยังงงอยู่ ตอนวิ่งว่าวมีชลประทานตรงนี้มีอะไรนะ มีประปาไปอยู่เนาะ มีประปาไปอยู่ แถบตะวันออกนั่นน่ะ นานาผมก็ไปซื้อจับจองหลายไร่นะมีมีที่ทาง ทำไมเราพูดความจริง <laughs> เราพูดความจริงนะความจริงถึงมาตายแต่พูดจริงกันไปตายหาตายโหง <laughs> นะครับ โอเคครับพี่น้องชาวว่าวครับนะสนุกสนานไปทั่วนะครับ ตอนนี้มีว่าวยักษ์หนึ่งสองสามนะครับมีห้าหกเจ็ดแล้วนะครับนะหกเจ็ด ว่าวแอกยักษ์ปีนี้นะครับค่อนข้างจะเยอะนะครับเยอะ เยอะมากแล้วสีสันที่พี่น้องชาวว่าวได้ประดิษฐ์ประดอยได้สร้างสรรค์นะครับ ได้จารึกนะครับในตัวตัวว่าวของท่านสวยงามนะครับสวยงาม ลวดลายนะครับท่านคิดสร้างสรรค์มานะครับผมว่า ผมยังยังยังอยากให้ท่านวาดผมขึ้นในตัวว่าวเออไม่ใช่ในแผ่นแผ่นภาพ โดยโดยท่าน วาดเนี่ยผมก็จ้างให้ท่านวาดผมนะ เอาไปติดที่บ้านผมเด้อไม่ใช่ขึ้นว่าวเด้อเดี๋ยวท่านเอาไปเหยียบ <laughs> เป็น คือคือว่าวสวยงามนะปีนี้ว่าวสวยงามมากนะครับ ท่านประดิษฐ์ประดอยไม่ว่าจะเป็น สิ่งอะไรนั้นต่างๆโดยเฉพาะ ผมผมชื่นชมนะ ท่านวาดรูปพ่อหลวงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นรัชกาลที่เก้าที่สิบของท่านผมอันนี้นะ เรารักสถาบันเนาะ หรือจะเป็นรูปร่างอื่นก็แล้วแต่นะครับสวยงามมากจริงๆพี่น้องชาวว่าวครับ คือฝรั่งเห็นว่าเรามามาวาดภาพ จารึกลงในในตัวว่าวเนี่ยผมว่าต่างชาติเขาเห็นแล้วเขาชื่นชมเราเหมือนกัน ผมก็ชื่นชมนะชื่นชมมาก เพราะเราไม่มีฝีมือขนาดนั้นนะครับ เชิญพี่น้องชาวว่าวยักษ์นะครับเอาว่าวของท่านมาเตรียมพร้อมนะครับ ลมมันมันไม่กระโชกแรงเท่าไหร่นะครับตอนนี้นะครับลมพอดีพอดีนะครับ ด้านทิศตะวันออกนะด้านทิศตะวันออกนะครับนะว่าวยังยังโล่งๆพื้นที่ยังโล่งอยู่นะครับเชิญนะครับ ผมให้เวลาของท่าน เตรียมประมาณอีกสิบนาทีนะครับ อีกสิบนาทีเราจะขึ้นขึ้นว่าวนะครับเอาว่าวขึ้นสู่ท้องฟ้า ก็ขอความกรุณาพี่น้องชาวว่าวยักษ์ที่น่ารักทุกคนนะครับทุกท่านนะครับ เมื่อว่าวท่านขึ้นไปแล้ว ให้ทิ้งช่วงประมาณสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับให้ว่าวท่านลอยลอยสู่ท้องฟ้าแป๊บหนึ่งนะครับ กรรมการจะพิจารณาความ ความต่างๆนะความต่างๆที่จะเป็นคะแนนให้กับท่านนะครับ ถ้าท่านวิ่งปั๊บท่านเอาลงเนี่ยกรรมการให้คะแนนลอยท้องฟ้าเนี่ยไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนอันนี้แจ้งให้ทราบนะครับเรื่องแจ้งให้ทราบเลยนะครับ เพราะว่าจะขึ้นสู่ท้องฟ้าเนี่ยต้องมีคะแนนด้วยนะครับต้องมีคะแนน แต่การเอาลงเราเราเราไม่ได้พิจารณาให้ท่านหรอกว่าท่านเอาลงเพราะว่ายักษ์เนี่ยอันตรายนะครับอันตรายนะครับ แต่ท่านเอาลงอย่างสวยงามเนี่ยถือว่าไม่ธรรมดานะครับไม่ธรรมดา ขอเรียนเชิญพี่น้องชาวว่าวยักษ์นะครับที่ยังเหลือยังค้างอยู่นะครับเอามานะครับเตรียมเตรียมไว้ด้านหลังก็ได้นะครับเตรียมไว้ด้านหลังเรายังมีพื้นที่ด้านหลังอยู่นะครับด้านหลังเนี่ยวางวางได้ประมาณสิบลำนะครับสิบตัวนะครับ พร้อม <laughs> พร้อมแล้วเหรอ หมายเลขอะไรนั่นน่ะ หมายเลขสี่ หมายเลขสี่หมายเลขสี่บอกว่าพร้อมแล้วนะครับ อ่าคุณครูที่เป็นกรรมการ พร้อมยังครับ กรรมการบอกพร้อมตั้งนานแล้ว <laughs> พร้อมตั้งแต่เก้าโมงครับที่ผมประกาศตั้งแต่เก้าโมงอ่ะแล้วเลื่อนมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมประกาศเลื่อนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าพี่น้องชาวว่าวมาบอกว่าขอขอช้าหน่อยหนึ่งได้ไหมนะผมก็เลยช้าตาม คือพี่น้อง